ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านตอนที่ 3888 ถึง 3890 วันที่ 3888 เย่จงฉวนไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่า ในการประมูลครั้งนี้เย่เฉินได้ทำให้ตัวเองมีหน้ามีตามากเหลือเกิน ยอมให้ตัวเองเข้าร่วมการประมูลในฐานะแขกกิตติมศักดิ์ก็ทำให้ตัวเองคาดไม่ถึงและประหลาดใจมากพอแล้ว ไม่เคยคิดเลยว่าเย่เฉินไม่เพียงมอบสถานะแขกกิตติมศักดิ์ให้ตัวเองเท่านั้น แต่ยังให้ตัวเองปรากฏตัวในตอนจบอีกด้วย ปรากฏตัวในตอนจบว่าดีแล้ว แต่ที่ดียิ่งกว่าคือตอนที่ซ่งหวั่นถิงประกาศ ขอให้ทุกคนยืนขึ้นและปรบมือต้อนรับตัวเองเข้าสู่ลานประมูล การแสดงออกเช่นนี้ถือเป็นการปฏิบัติต่อตนเองอย่างสูงสุด ต้องรู้ว่าผู้เข้าร่วมการประมูลในขณะนี้ไม่เพียงแต่เป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆและมีจำนวนไม่น้อยที่มีความแข็งแกร่งทางการเงินมากกว่าตระกูลเย่ แต่ถึงอย่างไรคนเหล่านี้ก็ยังต้องยืนขึ้นปรบมือต้อนรับเย่จงฉวนเข้าสู่ลานประมูลด้วยความเคารพ ชั่วขณะหนึ่งเย่จงฉวนจึงรู้สึกพึงพอใจในลาภยศสรรเสริญนี้เป็นอย่างมาก ทว่าการได้รับการปฏิบัติด้วยมาตรฐานที่สูงส่งเช่นนี้ก็ยิ่งทำให้ผู้เฒ่าเย่รู้สึกประหม่าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เขากังวลมากจนถึงขนาดที่ไม่รู้ว่าควรก้าวด้วยเท้าซ้ายหรือเท้าขวาก่อนเมื่อเข้าลานประมูล เขาพยายามระงับความตื่นเต้นและความประหม่าในใจแล้วก้าวเข้าสู่ลานประมูล ในเวลานี้กว่า 400 คนในลานประมูลทั้งสองข้างยืนตัวตรง แต่ละคนเบนลำตัวไปทางด้านหลังสายตาจับจ้องอยู่ที่ทางเข้า เมื่อเห็นเย่จงฉวนก้าวเข้ามาทุกคนก็แทบจะปรบมืออย่างพร้อมเพรียงกัน พวกเขาทำราวกับว่าชีวิตได้ขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ เสียงปรบมือนั้นอบอุ่นมากๆ เสียจนแม้แต่เย่จงฉวนเองยังรู้สึกตื่นตระหนก จริงๆ แล้วคนที่ปรบมือเหล่านี้ไม่ได้เคารพเย่จงฉวนแต่อย่างใด พวกเขาแค่ฟังที่ซ่งหวั่นถิงบอกว่าจะต้องยืนขึ้นปรบมือ แถมยังต้องเป็นเสียงปรบมือที่อบอุ่นที่สุด พวกเขากลัวว่าตัวเองจะถูกบันทึกความผิดเพราะผลงานย่ำแย่ ดังนั้นจึงทำได้เพียงขายพลังให้มากขึ้นก็เท่านั้น หลังจากเหยียบเข้าพรมแดงไปไม่ถึงครึ่งทาง เย่จงฉวนก็คุ้นเคยกับความรู้สึกของการถูกจับจ้องเรียบร้อย คนทั้งคนค่อยๆผ่อนคลายรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าไม่เพียงรู้สึกอุ่นสบายเหมือนอาบสายลมแห่งฤดูใบไม้ผลิ แต่ยังโบกมือให้ทุกคนอย่างไม่รู้ตัว ราวกับว่าการแสดงออกของเขาณที่นี้ยิ่งใหญ่ที่สุด หลังจากเพลิดเพลินกับความสนใจและเสียงปรบมือจากฝูงชนแล้ว เย่จงฉวนถึงได้นั่งลงตรงกลางที่นั่งแขกกิตติมศักดิ์อย่างไม่เต็มใจ หลังจากที่เขานั่งลงนาฬิกาอิเล็กทรอนิกส์แขวนที่อยู่เหนือลานประมูลก็แจ้งเวลา 19:50 น.ดังนั้นซ่งหวั่นถิงจึงพูดด้วยรอยยิ้ม ฉันรู้ว่าทุกท่านมาร่วมงานประมูลของเราในครั้งนี้ก็เพื่อยาเม็ดฟื้นฟู ดังนั้นฉันจึงอยากจะแนะนำกฎเฉพาะของการประมูลในค่ำคืนนี้ให้ทุกท่านทราบ พูดจบซ่งหวั่นถิงก็พูดขึ้นอีกครั้ง ประการแรกเราได้เตรียมยาฟื้นฟูอันล้ำค่าไว้2 เม็ดสำหรับทุกท่านในค่ำคืนนี้ ยกเว้นยาฟื้นฟูทั้งเม็ดที่จะถูกประมูลในช่วงสุดท้ายของการประมูล ยาฟื้นฟูส่วนที่เหลืออีก1 เม็ดจะถูกแบ่งออกเป็น4ส่วนเท่าๆกันและแต่ละส่วนจะถูกนำมาประมูลแยกกันเป็นล็อต ประการที่2ในบรรดาผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของคืนนี้มีเพียงยาฟื้นฟูเท่านั้นที่ไม่สามารถซื้อซ้ำได้ กล่าวคือหากพวกคุณคนใดคนหนึ่งประมูลได้ยาฟื้นฟูส่วนแรก ก็เท่ากับหมดโอกาสร่วมการประมูลยาฟื้นฟูส่วนที่เหลือโดยอัตโนมัติ ส่วนการประมูลผลิตภัณฑ์อื่นๆไม่ได้อยู่ภายใต้ข้อจำกัดนี้ ตอนที่ 3889 ดังนั้นหากพวกคุณคนใดคนหนึ่งมีเป้าหมายคือยาฟื้นฟูทั้งเม็ดแล้วละก็กรุณาอย่าร่วมประมูลยาฟื้นฟูทั้ง4ส่วนก่อนหน้า มิฉะนั้นเมื่อประมูลสำเร็จท่านจะเสียคุณสมบัติในการประมูลยาฟื้นฟูทั้งเม็ดทันที นอกเหนือจากนี้เนื่องจากทุกท่านได้ชำระเงินประกันไปแล้ว 50 ล้านหยวน ดังนั้นในการประมูลคืนนี้ยกเว้นยาฟื้นฟูผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่ทุกท่านประมูลได้จะถูกสงวนไว้สำหรับทุกท่านโดยตรง หากมูลค่าการทำธุรกรรมต่ำกว่าเงินประกันทางเราจะหักชำระค่าสินค้าโดยอัตโนมัติและคืนเงินประกันส่วนที่เหลือไปยังเส้นทางการเงินเดิม หากยอดธุรกรรมสูงกว่าเงินประกัน จำเป็นต้องชำระเงินส่วนที่เหลือทันทีที่การประมูลสิ้นสุดลง และสุดท้ายหากท่านประมูลยาฟื้นฟูได้เจ้าหน้าที่ของเราจะมอบโทรศัพท์มือถือให้ท่านเพื่อให้ท่านสามารถติดต่อฝ่ายการเงินของท่านโดยตรงและทำการโอนเงินให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุด หลังจากทางเราตรวจสอบแล้วว่าได้รับการชำระเงินจึงจะมอบยาฟื้นฟูให้ท่านทันที แน่นอนว่าตามระเบียบของเราหลังจากที่ท่านได้รับยาฟื้นฟูแล้วจะต้องกินยานี้ทันทีมิฉะนั้นจะถือว่าสละสิทธิ์ เมื่อพูดถึงตรงนี้ซ่งหวั่นถิงก็มองไปยังฝูงชนแล้วเปิดปากถาม ทุกท่านยังมีคำถามอะไรอีกไหมคะ หากมีแล้วก็กรุณายกมือขึ้นถาม มีคนจำนวนไม่น้อยในฝูงชนยกมือขึ้น ซ่งหวั่นถิงผายมือไปยังหนึ่งในนั้น เชิญหมายเลข 095 ถามคำถามคนที่สวมชุดหมายเลข 095 เป็นชายผิวขาวในวัย 70 เศษเมื่อเห็นว่าซ่งหวั่นถิงผายมือมาที่เขาจึงรีบยืนขึ้นและถามว่า ถ้าพวกเราจ่ายเงินไปแล้วแต่ยาฟื้นฟูไม่บรรลุผลตามที่เราต้องการละจะทำยังไง สุดท้ายแล้วประสิทธิภาพของยาฟื้นฟูพวกเราแค่เคยได้ยินแต่ยังไม่เคยได้เห็น ซ่งหวั่นถิงตอบอย่างจริงจัง ฉันสามารถบอกคุณได้อย่างมีความรับผิดชอบว่าประสิทธิภาพของยาฟื้นฟูนั้นเกินกว่าความเข้าใจและการรับรู้เกี่ยวกับยาก่อนหน้านี้ของพวกคุณอย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะประมูลยาฟื้นฟูเพียง1 ใน 4ส่วนหรือทั้งเม็ดในช่วงสุดท้ายก็ตาม หลังจากที่คุณทานยาแล้วสามารถเห็นประสิทธิภาพของยาได้ด้วยตาเปล่าทั้งสิ้น ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เราต้องการให้ผู้ชนะในการประมูลจำเป็นต้องทานยาฟื้นฟูณลานประมูลทันทีเพื่อให้คนอื่นๆได้เห็นความอัศจรรย์ของยานี้ด้วยตาตนเอง ถ้ามันไม่ได้ผล เราจะตัดสินใจกระทำการเช่นนี้ได้อย่างไร เมื่อพูดถึงตรงนี้ซ่งหวั่นถิงก็เอ่ยอีกครั้งสำหรับสิ่งที่ท่านพูดเมื่อกี้ว่าจะทำอย่างไรหากยาฟื้นฟูไม่บรรลุผลตามที่คุณคาดไว้นั้น ฉันคิดว่านี่เป็นคำถามเชิงอัตวิสัยส่วนบุคคล ไม่ว่าประสิทธิผลของยาจะดีแค่ไหนก็ตาม บางคนอาจจะรู้สึกไม่พอใจเช่นเดียวกับทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ มีความปรารถนาในความมั่งคั่งที่ไร้ขอบเขตและไม่เคยพอใจเลย ดังนั้นทางเราสามารถรับประกันได้ว่าคนส่วนใหญ่จะเชื่อหลังจากได้เห็นด้วยตาตัวเอง แต่ถ้าหากอีกฝ่ายไม่ยอมรับหรือไม่พึงพอใจ ทางเราปฏิเสธการคืนเงินและบริการหลังการขายทุกรูปแบบ ทุกท่านโปรดทำความเข้าใจ ชายชราผิวขาวคนนั้นลังเลอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงพยักหน้าเล็กน้อย เขาเองก็รู้ว่าอาจเป็นเรื่องยากที่จะวัดของสิ่งนี้ด้วยมาตรฐานสาธารณะ แต่ในเมื่อผู้จัดงานกล้าที่จะให้ผู้ชนะการประมูลกินยาณลานประมูลทันที นั่นจึงพิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาจะต้องมีความมั่นใจในประสิทธิภาพของยานี้อย่างเต็มที่ มิฉะนั้นเพียงแค่ยาฟื้นฟูส่วนแรกถูกประมูลได้ และทุกคนก็เห็นกับตาว่ายาฟื้นฟูไม่มีประสิทธิผลใดๆก็จะเป็นไปไม่ได้ที่จะขายยาฟื้นฟูส่วนที่เหลือ ดังนั้นเขาจึงพูดว่า ขอบคุณคุณซ่งสำหรับคำอธิบายผมสามารถเข้าใจได้ ซ่งหวั่นถิงกล่าวอีกครั้ง เชิญหมายเลข 055 ถามคำถาม หมายเลข 055 เป็นชายชราหน้าตาแบบชาวตะวันออกกลาง เขายืนขึ้นและถามว่า คุณซ่งถ้ามีคนประมูลยาฟื้นฟูได้แต่ไม่สามารถเดินบัญชีได้ ทางพวกคุณผู้จัดงานจะจัดการอย่างไร ซ่งหวั่นถิงตอบคำถามอย่างจริงจัง การประมูลของเราในค่ำคืนนี้เป็นการประมูลยาฟื้นฟูสลับกับผลิตภัณฑ์อื่นๆ ดังนั้นทุกคนจึงมีเวลา 20 นาทีในการโอนเงินหลังจากการประมูลยาฟื้นฟูสำเร็จ หากการชำระเงินไม่สำเร็จภายใน 20 นาที ทางเราจะยกเลิกยาฟื้นฟูส่วนที่เขาประมูลได้อัตโนมัติแล้วนำยาฟื้นฟูส่วนนี้ออกมาวางประมูลอีกครั้ง และสำหรับผู้ที่ไม่สามารถชำระเงินได้จะสูญเสียคุณสมบัติในการประมูลยาฟื้นฟูค่ำคืนนี้ ชายคนนั้นพยักหน้าและพูดว่า ผมเข้าใจแล้วขอบคุณคุณซ่งสำหรับคำอธิบาย ซ่งหวั่นถิงยิ้มตอบเล็กน้อย และหลังจากตอบคำถามอีก 2-3 ข้อ เวลาก็เดินทางมาถึง 19:59 น.ซ่งหวั่นถิงไม่ได้เรียกตอบคำถามต่อไปแต่อย่างใด เพียงเฝ้าดูเวลาเข้าสู่การนับถอยหลัง 10 วินาทีสุดท้ายวินาทีต่อวินาทีแทน ก่อนจะพูดด้วยรอยยิ้ม ฉันขอประกาศว่าการประมูลยาฟื้นฟูครั้งแรกได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ และผลิตภัณฑ์ล็อตแรกที่เตรียมไว้สำหรับทุกท่านในค่ำคืนนี้ก็คือยาฟื้นฟู1 ใน 4 ส่วนแรกตอนที่ 3890 ทันทีที่ซ่งหวั่นถิงพูดจบผู้ชมทั่วทั้งลานประมูลก็ส่งเสียงฮือฮา ทุกคนคิดว่ายาฟื้นฟูจะถูกปล่อยออกมาช้าๆในภายหลัง แต่คิดไม่ถึงว่าทันทีที่ผลิตภัณฑ์ล็อตแรกออกมาจะกลับกลายเป็นยาฟื้นฟู นี่คือความตั้งใจของเย่เฉินสิ่งที่เขาต้องการก็คือความรู้สึกที่ระเบิดขึ้นทันทีที่เข้ามาในลานประมูล ไม่ต้องยุ่งยากวุ่นวายอุ่นเครื่องให้ร้อนก็แค่วางระเบิดลูกใหญ่ลงไปแล้วจุดชนวนระเบิด สนามรบก็จะร้อนระอุขึ้นทันที ยิ่งไปกว่านั้นการประมูลยาฟื้นฟูก่อนจะช่วยให้คนเหล่านี้เห็นผลลัพธ์ของยาฟื้นฟูในเวลาที่รวดเร็วที่สุด ซึ่งมันจะทำให้คนอื่นๆบ้าคลั่งยิ่งขึ้น เวลานี้เย่เฉินที่กำลังนั่งดูการถ่ายทอดสดในห้องตรวจสอบยิ้มเล็กน้อย หวั่นถิงทำได้ดีกว่าที่ฉันคิดไว้มากดูเหมือนว่าเธอจะพบจังหวะเหมาะๆแล้ว ใช่ครับ เฉินเจ๋อข่ายก็อดไม่ได้ที่จะชื่นชม การแสดงออกของคุณซ่งนั้นมั่นคงมากจริงๆ เธอจัดการทั้งลานประมูลได้อยู่หมัดว่าแล้วเขาก็ถามเย่เฉินด้วยความอยากรู้อยากเห็น นายน้อยท่านคิดว่ายาฟื้นฟู1 ใน 4ส่วนแรกจะสามารถประมูลได้ถึงเท่าไหร่ครับ เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้มเรื่องนี้ฉันเองก็พูดไม่ถูก แต่ราคาซื้อขายของยาส่วนแรกคงต้องต่ำที่สุดแน่ ฉันเดาว่าน่าจะอยู่ราวๆไม่กี่ร้อยล้านถึงพันล้านเหรียญ ณ ลานประมูลขณะนี้ก่อนที่ทุกคนจะได้สติพนักงานหญิงคนหนึ่งก็เข้ามาพร้อมกับถาดเงินอันปราณีต งดงาม ทันทีหลังจากนั้นเลนส์กล้องถ่ายทอดสดก็ปรับโฟกัสไปบนถาดเงิน และภาพ1 ใน 4ส่วนของยาฟื้นฟูสีดำแวววาวบนถาดเงินก็นำเสนอขึ้นบนจอขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหลังของซ่งหวั่นถิง เดิมทีเม็ดยาฟื้นฟูนั้นมีขนาดไม่ใหญ่เลย และ1 ใน 4ส่วนของเม็ดยาก็ยิ่งมีอยู่เพียงเล็กน้อย หากไม่ใช้กล้องความละเอียดสูงซูมแล้วนำเสนอบนหน้าจอขนาดใหญ่ ผู้ประมูลที่นั่งอยู่ด้านล่างจะไม่มีทางมองเห็นลักษณะของมันได้อย่างชัดเจนเลย คนส่วนใหญ่รู้สึกสงสัยเกี่ยวกับเศษยาชิ้นเล็กๆในขณะนี้จะอย่างไรพวกเขาก็ไม่กล้าเชื่อว่าของธรรมดาธรรมดาชิ้นเล็กๆนี้จะได้ผลอัศจรรย์ดั่งในตำนาน แต่ท่ามกลางฝูงชนมีคนสองคนที่จับจ้องยาฟื้นฟูชิ้นเล็กๆนี้ไม่วางตา ไม่เพียงแต่ไม่มีความสงสัยใดๆ แถมในดวงตายังเต็มไปด้วยความปรารถนาและความหลงใหลอย่างยิ่งยวด ในสองคนนี้ นอกเหนือจากอดีตราชินีแห่งยุโรปเหนือที่ถูกช่วยชีวิตด้วยยาฟื้นฟูแล้ว ยังมีคนรู้จักเก่าของเย่เฉินมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดของเมืองไห่ หลี่ไท่ไหล ในงานเลี้ยงวันเกิดของซ่งหวั่นถิงครั้งที่แล้ว หลี่ไท่ไหลได้ประมูลซื้อยาฟื้นฟูในราคา 2,000 ล้านหยวน หลังจากทานเข้าไปไม่เพียงความเจ็บป่วยทั้งปวงจะมลายหายไป แต่เขายังดูอ่อนกว่าวัยอย่างน้อย 20 ปีอีกด้วย ในขณะนั้นเขารู้ว่าเงิน 2,000 ล้านที่ตัวเองใช้ไปนั้นคุ้มค่าเหลือเกิน ดังนั้นในคราวนี้เขาจึงลงทะเบียนเข้าร่วมการประมูลตั้งแต่วินาทีแรกที่เปิดให้ลงทะเบียน พยายามที่จะใช้โอกาสนี้มุ่งมั่นคว้ายาฟื้นฟูมาให้ได้ เขายังรู้ด้วยว่าทรัพยากรทางการเงินของตัวเองนั้นมีไม่เพียงพอ เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนที่จะประมูลยาฟื้นฟูทั้งเม็ด ดังนั้นเขาจึงหวังที่จะชิงยาฟื้นฟู1 ใน 4ส่วนนี้ ในเวลานี้ซ่งหวั่นถิงได้เปิดปากกล่าว การประมูลนี้รับการชำระเงินเพียงสองสกุลคือหยวนหรือดอลลาร์สหรัฐ แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากวันนี้มีเพื่อนชาวต่างชาติจำนวนมากเข้าร่วม ดังนั้นราคาเสนอจึงเป็นเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐทั้งหมด และราคาประมูลของยาฟื้นฟู1 ใน 4ส่วนที่อยู่เบื้องหน้าดิฉันเริ่มต้นที่ 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ การเสนอราคาแต่ละครั้งจะเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เชิญผู้ที่สนใจเริ่มเสนอราคาได้ ราคาเริ่มต้นของยาฟื้นฟู1 ใน 4ส่วนถูกกำหนดไว้ที่ 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งสร้างความประหลาดใจให้กับผู้ร่วมประมูลที่มีเงินไม่มาก